ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ขอคั่นเวลากันสักครู่แล้วกันนะครับผมเราก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านเติมเกมนะครับผมที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะครับผมหายห่วงแน่นอนนะครับผมเติมเข้าแบบไวๆนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับก็คือร้าน OverTopup นะครับผมลิงก์ร้านนะครับผมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมจะมาพามาทุกคนมาดูแล้วกันนะครับผมเป็นฟังก์ชันใหม่นั่นเองนะครับผมของเซิร์ฟจีนนะครับมันไม่ใหม่แล้วครับผมมันนานแล้วนะฮะแต่เป็นใหม่สำหรับไทยแน่นอนนะครับผมก็คือฟังก์ชันนี้เลยนั่นเองนะครับผมเราเลื่อนมันริมสุดเลยนะครับผมก็คือเกาะพิศวงใช่ไหมกดเข้ามาปั๊บนะครับผมมันจะมีเกาะพิศวงนะครับผมท้าทายเกาะพิศวงนะฮะแล้วก็ศึกประลองเกาะพิศวงนั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับผมเขาบอกว่าอยู่ในช่วงพักนะครับผมแล้วก็ยังไม่เปิดโปรดโปรดอดใจรอกันนิดนึงอะไรประมาณนั้นเลยแต่วันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมที่ผมบอกได้เลยว่าสนุกมากๆนะครับผมรวมถึงเราเอาแต้มนะครับไปแลกของต่างๆได้อีกด้วยต่างหากนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยละกันเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเซิร์ฟจีนนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงนะครับผมก็อยู่ถาวรนะครับผมไม่มีวันหายเลยจ้าก็เข้ามาในเซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมนะฮะเรากดเพียงก็กดเข้ามานะครับนี่เลยณตอนนี้นะครับผมมันก็คล้ายๆกับเซิร์ฟไทยนะครับผมก็คือการที่เราไปเล่นศึกประลองนะครับผมข้ามเซิร์ฟใช่ไหมนี่นะครับผมซึ่งมันก็เหมือนกันนะครับผมแต่เราจะแยกออกเป็นแขนงหนึ่งนั่นเองนะครับผมมีหลายแขนงมากๆนะครับผมนี่เลยอันนี้ก็จะเพิ่งเริ่มนะครับผมก็มาจบไปแล้วนะครับผมรอบแรกนะครับผมแต่ผมไม่ได้อ่านให้ทุกคนดูนะครับผมมาช้าไปนิดเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มวันใหม่มาแล้วนั่นเองนะฮะเสียดายมากๆเลยนะครับผมก็มันจะอยู่คนละฝั่งกับไอ้ที่เราเล่นพาไปดูนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือต่างกับโหมดนี้นั่นเองนะครับผมเห็นไหมมันจะต่างกันนะครับผมเวลาอะไรพวกนี้ก็ต่างกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนแรกผมก็จะพาทุกคนไปเล่นแหละแต่ผมมาไม่ทันนะทุกคนนะเสียดายมากๆนะครับผมโอ้โหเรามาแค่พลาดแป๊บเดียวเองยี่สิบนาทีเองทุกคนเสียดายมากๆนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็คล้ายๆกับการเล่นประลองข้ามเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับไอ้ศึกประลองเกาะพิศวงอันเนี้ยนะครับผมมันก็คล้ายๆกันเลยซึ่งของรางวัลนะครับผมเราก็จะได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ตาเช็คมาใช่ไหมแล้วก็เงินนะครับผมแล้วก็ผงนะครับผมแล้วก็น้ำยาสีม่วงๆเนี่ยสิบอันใช่ไหมทุกคนซึ่งวันหนึ่งนะผมเขาสามารถให้เราเล่นได้ทั้งหมดห้าครั้งนั่นเองนะครับผมและก็จะมีแต้มบอกเหมือนเดิมนะครับผมว่าใครได้ประมาณไหนนะครับผมแล้วเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับว่าแต่ละทีมเขาเล่นตัวอะไรก็ประมาณนี้เลยและสิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือมันจะแจกของด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งของผมเปิดให้ดูได้ไหมวะซึ่งโหมดนี้นะครับผมก็จะมีแต้มด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งแต้มนะครับสามารถไปแลกของรางวัลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมที่นี่แล้วผมช้อปปิ้งนี่นะครับผมนี่เลยนี่ครับผมนี่คือแต้มนะครับก็เล่นนะครับผมก็สามารถได้แต้มนี้มานั่นเองนะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะผมมาช้าไปนิดเดียวนะครับผมไม่งั้นก็พาทุกคนมาดูได้นั่นเองนะฮะซึ่งโหมดนี้นะครับผมก็จะมีแลกของแค่สองอย่างนะครับก็คืออาวุธนะครับผมแล้วก็รวมถึงกระดูกวิญญาณนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้เลยซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่มี gameplay ให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่ามันได้ทำการคัดคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับว่า gameplay นะครับก็เหมือนกับศึกประลองข้ามเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับผมแต่แค่การเล่นนะครับผมโหมดนี้นะครับจะต่างกับไอ้โหมดนี้ตรงที่ อันนี้นะครับผมจะเล่นได้แค่สิบตัวละครใช่ไหมพอเรากดไปนะครับก็มาประลองสู้กันเลยสิบตัวใช่ไหมแต่โหมดนี้นะครับผมจะแบ่งนะครับผมเป็นแต่ละทีมทั้งหมดสามทีมนะครับผมแล้วก็ห้าคนในการใส่ไปนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยซึ่งเราสามารถใส่ได้ห้าตัวนะครับผมแต่ละทีมนั่นเองนะฮะมีทั้งหมดสามทีมก็ทั้งหมดสิบห้าตัวนั่นเองนะครับผมชนะสองในหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าชนะสามรอบเลยก็ได้ของรางวัลนะครับผมประมาณนี้เลยรวมถึงโหมดนี้นะครับไม่สามารถเอาสัตว์วิญญาณเข้าไปได้นั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยก็วัดฝีมือพอสมควรนะฮะแล้วก็ปั้นตัวละครประมาณสิบห้าตัวขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าจะปั้นสิบเอาชนะสองในหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้แย่นะฮะ โอเค ก็คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็มีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับศึกประลองเกาะพิศวงนะครับที่เซิร์ฟไทยยังไม่เปิดนะครับผมแต่เซิร์ฟจีนเปิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็เปิดมานานพอสมควรนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกไปครับเล่นไม่ต่างอะไรกับข้ามเซิร์ฟเท่าไหร่นะครับผมแต่แค่เราเอาตัวละครเข้าได้หมดสิบห้าตัวนั่นเองนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้าถ้าอยากผมทำอะไรในเซิร์ฟจีนนี่ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายจ้า
Everybody party party พูดเรื่องอื่นดูใหญ่ตัวเองสูงไม่ใช่วิธี Everybody party party พูดเรื่องอื่นดูใหญ่กูแล้วไม่ชอบให้พูดแบบนี้